สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ GunNapat นะฮะ Charity คอนเสิร์ตครั้งที่ 4 ใช่ไหมฮะ ใช่นะครับผมเป็นคอนเสิร์ตครั้งที่ 4 แล้ว ก็ เราอยู่มา 4 ปีแล้วเนาะ แก่เหรอ รู้สึกว่าตัวเองแก่ป่ะ ไม่แก่เหรอ วิ่งตามงกงกงกไม่แก่เลย ฮะ วันนี้เป็นวัน ที่ทุกคนจะได้มีความสุขมากๆกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ผมรับประกันได้แน่ๆนะครับเพราะว่า วันนี้ผมเตรียมมาดีครับผม ทุกอย่าง เสื้อผ้า fashionista เพื่อนๆวงเฟรนขอเสียงให้วงเฟรนหน่อย เอางี้ดีกว่า เอาออกมาก่อนนะ ไปก่อนเอาไว้ก่อน เพลงทุกเพลงนะครับผมในคอนเสิร์ตครั้งนี้พวกเรา ได้มีส่วนร่วมในการ ช่วยกันคิดแล้วก็คิดว่าน่าจะให้ทุกคนได้ฟังอะไรที่แบบว่า แปลกใหม่บ้างนะครับเพราะว่า ผมเข้าใจว่าแฟนๆทุกคนก็น่าจะฟังเพลงเดิมๆกันบ่อยมากๆแล้ว จากการดูคลิปต่างๆตามงานอีเวนต์ต่างๆบ้างนะฮะ ก็เลย อยากจะ ทำอะไรที่ให้ทุกคนได้เห็นอะไรที่แปลกตามากขึ้นนะครับผมแล้วก็ตั้งใจมากกับคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นครั้งที่4นะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าจะมีครั้งที่5หรือเปล่า ผมพูดเป็นประโยคลอยๆขึ้นมาครับผมไม่ได้พูดต้องการคำตอบอะไร เป็นประโยคบอกเล่าไม่ได้คำถามนะ ก็ แต่อยากให้ทุกคนได้มีความสุขมากๆกับคอนเสิร์ตครั้งนี้เหมือนว่าดูครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ไม่ใช่ฟังดิ เวลาเราทำอะไรเนี่ย ถ้าเราคิดว่ามันคือสิ่งสุดท้ายครั้งสุดท้ายที่ทำมันจะตั้งใจมากๆนึกออกปะ พวกคุณก็เป็นอย่างเงี้ย อะไรนิดอะไรหน่อยพูดไม่เข้าหูหน่อยก็ นะฮะ นั่นแหละก็ <laughs> เอาเป็นว่า มีความสุขแล้วกันวันนี้นะครับอยากให้ทุกคนได้มีความสุขเมื่อกี้ออกมาโอ้โหหน้าเฮ้ย เครียดมากเหรอ คือมีอะไรจากที่บ้านเหรอวะหรือว่า ทำงานเหรอ ฮะ รอนาน ผมขอโทษนะครับผมขอโทษ ไอ้กบ มึงอะ มัวได้แต่งเขียนคิ้วทาปากอยู่ได้ เสียเวลา เนี่ยก็ โอ้โหใครเขียนไม่ได้ลายมือ โอเค วันนี้เตรียมเพลงอย่างที่บอกว่ามีเพลงหลายเพลงมากๆแล้วเดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสได้ พูดคุยกันมากกว่านี้จริงๆแล้วเขาบอกว่าที่นี่นะครับโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงเป็นที่ที่ผมเคยมาร้องเพลงที่นี่ครั้งหนึ่งเคยจำได้ไหม ร้องเพลงกับคุณเจี๊ยบนนทยาจิวบางป่าซึ่งคุณเจี๊ยบก็ร้องที่นี่ประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เคยมาตอนก่อนประกวด The Star นะครับแล้วก็พอหลังจากร้องที่นี่ปุ๊บก็ดังเลยตอนนั้นนะครับผมก็ เพราะฉะนั้นใครมีลูกมีหลานเอามาร้องที่นี่ก่อน <laughs> นะครับอ่ะก็เขาบอกว่าใช้ได้ถึงกี่โมงนะที่นี่5 โมงอะไรของคุณล่ะ เขาเปิดร้านไม่ทันกันพอดี